ยอมดื่มเหล้าน้อยลงสักหน่อยแต่ต้องซื้อเครื่องตัดผักออเนกประสงค์มีกลับบ้านโอ้โห oh oh, อันนี้มันเกินไปแล้วนะอันนี้ต้องซื้อนะเรียกได้ว่ามีติดมือไว้ทุกคนใครซื้อวันนี้ก็ถือว่าคุ้มจริงๆพูดตรงๆนะทุกคนฟังให้ดี หลังจากนี้เวลากินไก่จะไม่ต้องกลัวเลือดและกระดูเปื้อนเต็มเตาอ,อีกแล้วถ้าอยากให้ครัวสะอาดก็ต้องมีการไกลครัวดีๆตัดไก่ไม่ได้ตรงจะก,กระเด็นไปทั่วลองใช้การไกลหัวใหญ่สําหรับตัดกระดูไก่นี้ดูตัดเนื้อแยกกระดูประหยัดเวลาและแรงห้ามซื้อเด็ดขาดเพราะกลัวว่าหลังจากใช้แล้วจะไม่อยากใช้มีทําครัวอีกเลยเพียงแค่กดเบาๆก็สามารถตัดกระดูไก่สเต็กเนื้อซี่โครงพอเป็ดและวัตถุดิบในครัวทั้งหลาย กระดูอะไรก็ตัดได้ไม่ว่าจะเป็นแม่ไก่อายุ2ปีเป็ดตัวใหญ่ที่วิ่งวนคืนหรือปลาที่ว่ายน้ําในน้ําก็สามารถตัดได้อย่างแม่นยําล้างน้ําก็สะอาดไม่เป็นสนิมไม่ติดขัดเวลาจะแล่ปลาตัดพริกเตรียมวัตถุดิบอะไรพวกนี้ก็ง่ายมากถ้าใครสนใจรีบลองดูนะครับนี่ไม่ใช่แค่กันไกลธรรมดาหรอกแต่มันคืออาวุธพิเศษในครัวเลยทีเดียวถ้าซื้อได้มากกว่า2เล่มก็ควรซื้อนะเพราะถ้าอยากจะซื้ออีกครั้งมันอาจจะไม่ใช่ราคานี้แล้วตอนนี้กำลังม,มีโปรโมชั่นฉลองครบรอบพอดี ใครซื้อได้วันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยใครเข้าใจบ้างการเตรียมไก่เป็ดโดยไม่มีเลือดกระเด็นเป็นประสบการณ์แบบไหนหั่นเป็ดเสร็จในพริบตาแต่โต๊ะยังสะอาดอยู่เลยตัดเนื้อแยกกระดูกสะอาดและรวดเร็ววัตถุดิบในครัวส่วนใหญ่ฉันก็ใช้มันจัดก,การมีเครื่องมือวิเศษสําหรับครัวอยู่ในมือฝีมือการทําอาหารที่ละเอียดอ่อนก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยเจ้านายบอกว่าวันนี้ถ้าสั่งซื้อแล้วไม่พอใจยินดีคืนเงินเต็มจํานวนไม่ต้องคืนสินค้า ใช่แล้วคุณไม่ได้ฟังผิดกนรกตัดกระดูกไก่รุ่นนี้ขายดีมากใครที่ซื้อเมื่อวานลองดูว่าจัดส่งหรือยังถ้ายังไม่จัดส่งรีบขอคืนเงินแล้วมาซื้อผ่านลิงก์ของเราเราคือโรงงานผู้ผลิตที่แท้จริงไม่มีคนกลางเอากำไรถ้าได้ไปแล้วไม่มีผลลัพธ์ตามที่เห็นในวิดีโอยินดีคนนืนเงินเต็มจำนวนแถมส่งฟรีถึงบ้านราคาถูกมากรีบคว้าโอกาสนี้ไว้มีโปรโมชั่นคุณไม่ซื้อพอไม่มีโปรโมชั่นก็วุ่นวายว่าราคาแพง วันนี้ขายตรงจากโรงงานไม่มีคนกลางเอากำไรเจ้านายบอกว่าไม่เอากำไรเอาแค่ยอดสั่งซื้อซื้อแพงสามารถคืนได้ไม่ชอบก็คืนได้โรงงานต้นทางมั่นใจขนาดนี้รีบคลิกลิงด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลย ไปญี่ปุ่นมาเอากัรไก่เหล็กกล้าอลลอ,อยของญี่ปุ่นกลับมาด้วยด้ามจับเป็นอลูมิเนียมกันลื่นแบบการบินใบมีดเป็นเหล็กกล้าออลอย SK5 ของญี่ปุ่นลองตัดลวดเล็กๆดูหน่อยเมื่อตัดเฉจดูคมมันสียังสมบูรณ์ไม่มีเสียหายเลยหลังจากนี้เวลากินไก่จะไม่ต้องกลัวเลือดและกระดูกเปื้อนเต็มเตาอีกแล้วตัดขาในทันที3วินาทีตัดกระดูกไก่ทั้งตัวแยกออกในพิบตาแต่รัวยังสะอาดถ้าอยากให้รัวสะอาดก็ต้องมีกำไกครัวดีๆตัดไก่ไม่ได้ตรงถือว่าแย่มากลองใช้กำไกนี้ดู ประหยัดเวลาและแรงมีเครื่องมือวิเศษในครัวฝีมือทำอาหารก็ง่ายขึ้นถ้าชอบลองติดไว้สองอันดูนะ